พ่อผมอะเป็นคนบ้างาน ไม่ต้องถามหรอกว่าชีวิตประจำวันเขาทำอะไรบ้าง วันๆเขาทำแต่งาน งาน งาน งาน
บ่นอะไรวะ
พ่อจะไปไหนฮะ
ไปทำงานไงครับ
แล้วพ่อใส่ผ้าพันหัวทำไมอะ
มันเป็นเทรนด์ใหม่ของวัยรุ่น
นั่นไง พ่อไม่สบายอ่ะ แล้วพ่อจะไปทำงานทำไม
ก็กลัวโดนหักเงินนี่หว่า เนี่ยก็สายแล้ว
แม่
จะไปไหน นั่งลง
พ่อรู้ไหมโรงพยาบาลที่พ่อเลือกไว้อะค่ารักษาพยาบาลอะฟรี
เฮ้ย
ถ้าหมอให้หยุดพักรักษาตัว จะได้เงินทดแทนการขาดรายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง
เฮ้ย รู้ได้ไงวะ
Google ไงพ่อ
อ๋อ
พ่อรู้ไหมเงินทดแทนที่ได้ของค่าจ้างอ่ะ จะได้ครั้งละไม่เกินเก้าสิบวันหรือปีละไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ว้าว
พ่อ เฉพาะโรคเรื้อรังปีละไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วัน และรักษาฟันฟรีปีละ เก้าร้อย บาท
โอ้ รู้งี้ไปโรงพยาบาลดีกว่า
อ้าวงั้นก็ไปโรงพยาบาลตอนนี้เลย
หากมีอะไรสงสัยติดต่อสำนักงานประกันสังคมโทร หนึ่งห้าศูนย์หก นะครับ